ปุ๊บอ้าวแล้วผมมานั่งจับ คนนั้นคนนี้อะไรเงี้ยเสร็จแล้วมาบอกว่าเอ้ยทำไมเคี่ยวจังวะอะไรเงี้ย ไม่เป็นไรผมบอกวันแรกเลยว่าผมเคี่ยวเรื่องนี้นะครับ เพื่อความยุติธรรมของทุกคนนะไม่ใช่ว่าคือคะแนนมันฟรีอยู่แล้วอะผมไม่ได้ลงทุนอะไรผมให้คะแนนใครเท่าไหร่มันไม่ได้มาแบบ เป็นเงินที่ผมไปลงทุนที่ไหนนะฮะผมไม่ได้มาห่วงคะแนนผมจะห่วงคะแนนทำไมถ้าเราทำได้ผมมาให้เต็ม นะครับแต่ผมต้องการให้มันยุติธรรมกับทุกคนโดยเฉพาะคนที่เขาสุจริต นะครับเขาก็ ควรจะได้รับความเป็นธรรมด้วยว่าเขาว่าสุจริตแล้ว นะครับ นะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ต้องกังวลนะครับผม อันนี้เป็นแนวทางของผมเนาะผมจะพยายามทำไงก็ได้ให้มันยุติธรรมกับเราให้มากที่สุดอย่างที่ผมเรียนไว้เมื่อกี้นะครับ สอนสองห้องทำเป็นไปได้ไหมจะมาสอบพร้อมกัน ถ้ามันไม่ได้จริงๆมันก็ไม่ได้เนาะแต่ถ้ามันได้ก็จะพยายามทำให้มาสอบพร้อมกันจะได้ข้อสอบเดียวกันเวลาเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย นะครับมันก็จะมีประเด็นพวกนี้นะครับที่ผมจะพยายามอำนวยการสอบให้ดีที่สุดที่ให้มัน ยุติธรรมนะครับถ้าสอบ onsite ได้ ก็จะสอบ onsite นะครับ เพราะว่าอย่าง